ข้อ 18 นะครับ ข้อนี้บอกว่าวางคานเบายาว 4 เมตรนะครับบนแท่นสามเหลี่ยม แล้ววางวัตถุหนัก 2 นิวตันนะครับ และ 10 นิวตัน ที่ปลายคานทั้งสองดังรูปนะครับ จะต้องออกแรงขนาดเท่าไหร่นะครับ แล้วก็มีทิศทางอย่างไร ที่ตำแหน่งจุด A เพื่อให้คานอยู่ในตำแหน่งสมดุลนะครับ โอเค เขาถามจะต้องออกแรงเท่าไหร่และมีทิศทางอย่างไรนะครับ ก่อนอื่นข้อนี้เป็นในเรื่องของโมเมนต์นะครับในเรื่องของโมเมนต์ ตามที่เราเคยเรียนมาก็ออกทุกปีนะ ลองไปย้อนดูข้อสอบย้อนหลังก็ได้นะครับ ข้อนี้ครูก็เคยเฉลยให้ดูแล้วในปีก่อนๆ ก็ถามคล้ายๆกันนี่แหละนะครับ ก็มาดูนะครับ ทีนี้ เวลาเราคิดเรื่องของโมเมนต์ในเรื่องของคานอันดับหนึ่งในลักษณะแบบนี้นะครับ เราก็จะพิจารณาก็คือโมเมนต์ โมเมนต์ครูทำไมเขียนโมเมนต์ผิดนี่ ชึบขยายขึ้นอีกนิดนึงก่อนจะได้เขียนง่ายๆโมเมนต์ ทวนเข็มนาฬิกานะครับ ครูขอเขียนโมเมนต์ทวนเฉยๆนะ เท่ากับโมเมนต์ ตามเข็มนาฬิกานะครับ คำว่าตามคำว่าทวนก็คือถ้านึกไม่ออกก็วาดรูปนาฬิกาใส่ไปเลยนะครับ วาดเข็มนาฬิกาปุ๊บ แบบนี้นะครับ เราก็จะพบว่าฝั่งนี้จะมีแรงกดลงมาตรงนี้ใช่ไหมครับ ถ้าเกิดว่าตามเข็มนาฬิกาตรงนี้ก็คือมันเป็นแรงที่ตามเข็มลงมา ก็เลยเรียกว่าโมเมนต์ตาม ส่วนฝั่งนี้แรงมันกดลงมาด้านนี้ใช่ไหมครับ แรงมันกดลงมาด้านนี้เธอก็จะเห็นว่าปกติแล้วเข็มนาฬิกาเนี่ยมันเดินไปด้านนี้ใช่ไหม แต่แรงที่กดเนี่ยมันกดลงมาตรงกันข้ามนะครับ เดี๋ยววาดนาฬิกาผิดฝั่ง มันจะได้เห็นภาพชัด เอาวาดฝั่งนี้ จริงๆวาดฝั่งไหนก็เหมือนกันแหละนะครับ นาฬิกามันเดินมาฝั่งนี้เห็นไหม แต่แรงไอ้เนี่ยมันกดลงมาด้านนี้เห็นไหมครับ มันเดินตรงข้ามกัน ดังนั้นนี่คือ โมเมนต์ทวนเข็มนาฬิกา แต่จริงๆ อันนี้ครูมันไม่ได้โค้งนะ มันจะต้องลงตรงๆนะครับ เพราะว่ามันเป็นน้ำหนักที่กดลงมาตรงนี้ นะครับ ครูเขียนโค้งๆให้ดูเพื่อให้มัน เห็นภาพชัดว่ามันเป็นโมเมนต์ทวนแค่นั้นเอง ในขณะเดียวกัน A เนี่ย ถ้าเราไปวางวัตถุอะไรก็ต้องกดลงมาเหมือนกันนะครับ ดังนั้นข้อนี้ถ้าเกิดว่ายังไม่ได้คำนวณอะไรเลยก็ตอบได้แล้วนะ ก็จะมี2ข้อที่มีสิทธิ์ถูกนะครับ ก็คือในส่วนของข้อ ข้อที่มีสิทธิ์ถูกก็คือตรงนี้เห็นไหมมีทิศลงเห็นไหมครับคือ A เราอยู่ตรงนี้เขาถามหาแรงกด A เนี่ยนะครับกดลงมาด้วยแรงขนาดมีทิศไหนก่อนอื่นก็คือทิศลงแต่จะเป็น2หรือ4นิวตันเดี๋ยวเรามาว่ากัน นะครับแต่อันนี้ก็ 50-50 แล้วนะถ้าเกิดว่าดวงใครดีก็อาจจะเดาถูกนะ ทีนี้เรามาดูว่าถ้าเราจะคิดเนี่ยหาค่าออกมาว่ามันเป็น2หรือ4นิวตันเนี่ยจะคิดยังไงนะครับเราก็พิจารณาจากแต่ละฝั่งมีแรงอะไรบ้างที่กระทำนะครับ ครูขออนุญาตกำหนดตรงนี้เป็น F1 แล้วกัน อันนี้เป็น F2 นะครับส่วนตรงนี้คือ F3 นะครับเวลาเราคิดโมเมนต์เนี่ยก็คือเราจะต้องเอาแรงเนี่ยคูณกับระยะจนถึงจุดหมุนใช่ไหมครับจุดหมุนอยู่ไหนจุดหมุนก็คืออยู่ตรงสามเหลี่ยมตรงนี้ นะครับ ทีนี้มาดูฝั่งทวนเข็มก่อนนะครับฝั่งทวนเข็มก่อนนะครับฝั่งนี้ก็จะได้ F1 คูณด้วย L นะครับ ก็คือระยะจาก F1 ตรงนี้จนถึงจุดหมุนตรงนี้เป็นเท่าไหร่นะครับความหมายออกมาบวกกับเพราะว่ามันมี2แรงเห็นไหม FA หรือ F2 อันนี้ครูเปลี่ยนเป็น FA แล้วกันนักเรียนจะได้เข้าใจครับFA นะครับ FA คือ F ที่กดลงมาตรง A เนี่ยนะคูณกับ L ระยะจนถึงตรงนี้นะครับ คือ L ของ A เนี่ยนะครับเป็นเท่าไหร่นะครับ อีกฝั่งหนึ่งนะครับก็คือ F3 คูณตรงนี้นะ F3 ตรงนี้คูณกับ L นะครับเพราะว่ามีแรงตัวเดียวทีนี้เราไปพิจารณาโดยการแทนค่าลงไปนะครับเราก็จะได้ F1 ของเราคือ2นิวตันนะครับคูณอยู่กับ L L คือระยะจากนี่ถึงนี่เห็นไหมครับ จากนี่ถึงตรงนี้นี่ก็คือ3จากเนี่ยเห็นถึงไหมมันถึงจุดหมุนตรงนี้นะครับก็คือ3เมตรนะครับบวกกับ FA เนี่ยเราไม่ทราบว่าเราจะกดลงได้เท่าไหร่ใช่ไหมครับแล้วก็คูณอยู่กับระยะ L แต่ระยะ L เนี่ยเราทราบว่า L ของ A นี่คือเนี่ยนะครับคือ2เมตรนะครับ2เมตรนะแล้วก็ เท่ากับ F3 นะครับ F3 ของเราก็คือตรงนี้คือ10นิวตันนะครับ คูณกับ L ระยะ L ที่กดลงมาตรงนี้เป็นเท่าไหร่เอ่ย L ที่กดลงมาตรงนี้ก็คือเป็น F นะเป็น10ไปแล้วเนาะ F3 เป็น10 L คือระยะจากนี่ถึงนี่เป็นเท่าไหร่ โจทย์ไม่ได้บอกใช่ไหมครับแต่ว่าน่าจะบอกอยู่ด้านบนอ๋อนี่ไงคานเบายาว4เมตรนะครับแปลว่าตรงนี้ไปแล้ว3เมตรใช่ไหมเหลือตรงนี้กี่เมตร L ตรงนี้ก็จะเหลือ 1 เมตรนั่นเองนะครับ เพราะว่าคานเนี่ยมันยาวทั้งหมดเลยเนี่ย คือ 4 เมตรใช่ไหมครับ แต่มันไปแล้วตรงเนี้ย 3 เมตรไปแล้ว แสดงว่าเหลือระยะ L ตรงนี้ที่มันเหลืออีกก็คือ 1 เมตรนั่นเอง นะครับ ตามทันนะ ดังนั้นตรงนี้ L ตรงนี้ก็คือเป็น 1 เมตรนะครับ ทีนี้เดี๋ยวมาคิดเลขกันนะครับ เราก็จะได้ฝั่งนี้เอาฝั่งง่ายก่อนนะ 10 คูณ 1 เป็น 10 นะครับ อันนี้ 2 คูณ 3 เป็น 6 นะครับ บวกกับ F1 คูณ 2 นะครับ ก็คือ 2F แล้วกันนะครับ ครูเขียนแบบนี้นะ เป็น 2F แล้วกันนะครับ FA ไม่ใช่ F1 เป็น FA นะ ทีนี้เราก็จะได้เป็น 6 ใช่ไหม ย้ายมาฝั่งนี้จากบวกก็มาเป็นลบก็คือ 2FA 60 ลบ 6 นะครับ หลายคนจะเห็นคำตอบแล้ว ถ้าคิดเลขเร็วนะครับ ตรงนี้ก็เหลือ 4 ใช่ไหมครับ FA 2FA ของเรานะครับ แล้วก็เราก็จะย้าย 2 ตรงนี้จากมันคูณอยู่ย้ายมาหารใช่ไหมครับ 2 หาร 4 ก็คือเหลือ 2 นั่นเองนะครับ แต่ 4 หาร 2 ขอไปนะครับ 4 หารด้วย 2 นะครับ FA ของเราก็เลยเหลือ 2 นิวตันนั่นเองนะครับ สำหรับข้อนี้นะครับ ถือว่าปีนี้ในเรื่องของโมเมนต์น่ะออกไม่ยากนะ ออกไม่ยากเลยนะครับ เพราะว่ามันไม่ได้แปลงหน่วยนะครับ ปีก่อนๆบางทีเขาจะให้แปลงหน่วยจากหน่วยเซนเป็นหน่วยเมตร หน่วยเมตรเป็นหน่วยเซนอะไรแบบนี้นะครับ แล้วก็อันนี้ให้คิดนิดนึงแค่นั้นเองว่าถ้าตรงนี้ไปแล้วนะ 3 เมตร อันเนี้ยถ้าคานยาว 4 เมตรจะเหลืออยู่กี่เมตร ก็คือเหลืออยู่ 1 เมตรนั่นเอง ส่วนการคิดอย่างอื่นก็ ตรงตามโจทย์ตามสถานการณ์เลยไม่ได้พลิกแพลงอะไรนะครับ ก็พิจารณาว่าฝั่งโมเมนต์ทวนมีแรงอะไรบ้างกระทำก็จะมีอยู่ 2 แรง คือตรงนี้คือ F1 คูณ L กับ FA คูณ L ตรงนี้กับนี้นะครับ แล้วก็มาอีกฝั่งหนึ่งนะครับ ฝั่งทาง ตามเข็มมีแรงไหนกระทำบ้างก็มีอยู่ตัวเดียวคือ F3 ตรงนี้ก็คือเอา F3 คูณ L เอา 10 ไปคูณ 1 ตรงนี้ คูณกับ 1 แค่นี้เองนะครับ ก็จะได้คำตอบมาแล้ว ข้อนี้ก็คือมีทิศลงตามที่ได้อธิบายแล้วนะว่าฝั่งนี้มันเป็นทิศทวนน้ำหนักจะกดลงตรงนี้นะครับ ก็เลยได้ ถ้าจะให้อยู่สมดุลก็คือต้องออกแรงขนาด 2 นิวตันในทิศทวนก็คือข้อที่ 3 นั่นเองนะครับสำหรับข้อนี้ก็ถือว่าออกบ่อยอยู่นะครับ ในเรื่องของโมเมนต์ตรงนี้ นะครับนักเรียนก็ลองไปดูโจทย์ข้อของปีอื่นๆก็ได้จะได้รู้ว่าโมเมนต์เขาออกยังไงแต่หลักๆก็นี่แหละให้หาโมเมนต์ตามโมเมนต์ทวนนะครับคล้ายๆแบบนี้เลยแล้วก็ไม่หาระยะ L ก็หาแรงที่กดลงมา ไม่ถามว่าออกแรงที่ระยะเท่าไหร่ก็ถามว่าจะต้องออกแรงกดเท่าไหร่อะไรแบบนี้นะครับโอเคนะครับก็เลย ตอบข้อ3เนาะเดี๋ยวเราไปดูข้อถัดไปกันนะครับ